ดีค่ะ พบกับการสาขาสระบุรีกับรายการ B-MED Channel ค่ะ เราจะมาแนะนำของใช้ผู้ป่วยติดเตียงกันค่ะ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง 1. อุปกรณ์ช่วยเดิน เช่น ไม้เท้า walker รถเข็นช่วยเดิน 2. เตียงผู้ป่วย เตียงผู้ป่วยแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ เตียงผู้ป่วยไฟฟ้า และเตียงผู้ป่วยมือหมุน 3. ที่นอนลมป้องกันแผลกดทับ ที่นอนลมป้องกันแผลกดทับแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือที่นอนลมรังผึ้ง และที่นอนลมแบบลอน 4. รถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย และรถเข็นวีลแชร์ 5. ราวจับช่วยพยุง และผ้ายกตัวผู้ป่วย 6. เครื่องตรวจวัดต่างๆ เช่น เครื่องวัดความดัน เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว และเครื่องวัดน้ำตาลในเลือด ใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์ผู้ป่วยติดเตียง สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน B-MED Shop ทุกสาขาทั่วประเทศ วันนี้กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง B-MED Channel ด้วยนะคะ สวัสดี
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน